ฉันยินดีต้อนรับทุกคน บริการวิเคราะห์ในการติดต่อ System.GURU.Markets เริ่มจากข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้ละเอียดยิ่งขึ้น เราจะดูตัวชี้วัดพื้นฐานหลักของบริษัท Genmab ADR ที่คือ GMAB การตรวจสอบนี้สร้างขึ้นจากข้อมูลณวันที่ 18 มีนาคม 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU Market บริษัท Genmab ADR อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Cancer General มีบริษัท 144 แห่งเข้าร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนได้ดีมาก เราจะเห็นการตัดสินใจในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทคือ 8 จาก 10 คะแนน ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ -1.7 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดโดยทั่วไป เราสังเกตได้ว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดโดยรวมคือ 1.9 จุด เทียบกับคะแนน 8 คะแนนสำหรับ Genmab ADR เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Genmab ADR และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Genmab A/S มีพลวัตลบ 33.6% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อยที่ร้อยละ 16.5 สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยแต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Genmab ADR มีมูลค่า 13.23 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยที่ 146 พันล้านดอลลาร์ Genmab A/S คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 9.043 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดกลางในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 5.09 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ 56 พันล้านดอลลาร์ Genmab A/S คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 9.164 โดยการเปรียบเทียบหุ้นที่ถือครองในตลาดหลักทรัพย์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Genmab ADR ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ 9.043 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือร้อยละ 9.164 ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึงร้อยละ 1 การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อย D 1 คะแนน ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า 0.153 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ 3 ของส่วนของผู้ถือหุ้น ส่งผลให้ระดับหนี้ของบริษัทอยู่ในระดับดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทคือ 11.7 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 0 ซึ่งดีกว่าในหมวดหมู่ย่อยอย่างมาก การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก 2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,133 ล้านดอลลาร์ ประมาณการกำไรในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 1,139 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันร้อยละ 0.5 การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 4.2 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 7.6 ซึ่งต่ำกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง 45% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 3,120 ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 3,140 ล้านดอลลาร์ มากกว่าตอนนี้ 1% ประเมินประสิทธิภาพของปริมาณการขายที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานของบริษัทประเภทย่อย D 0.5 คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ 36.3% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยลบ 65.5% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 101.8 การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 5.792 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 56% สิ่งนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของราคาแลกเปลี่ยนในปัจจุบันของบริษัท Genmab ADR ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนทางการตลาดต่อพนักงานบริษัทเท่ากับ 4,929,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี 3,157,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 56.1 การประมาณจำนวนทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 422.2 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือลบ 271.7 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 694,000 ดอลลาร์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ยอดขายของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 1,163,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย 415,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 180% การประมาณรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายเท่ากับร้อยละ 0.4 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 7.3 นี่คือการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการบีบตัวสั้นๆ ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ100และ 45 ให้กับบริษัท Genmab A/S ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ 50% อาจเป็นไปได้ว่าหุ้นของประเภทย่อยมีมูลค่าประมาณเท่ากับหุ้น Genmab A/S ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 20.79 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 31.75 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างราคาจริง และการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์อยู่ที่ประมาณร้อยละ 53 ไปที่ตารางสั่งซื้อกันดีกว่ามีอยู่แล้ว ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เปิดเผยต่อสาธารณะในฤดูกาลนี้โดยข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ GMAB ADR ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดข้อตกลงซื้อที่ราคา 20.8 ดอลลาร์ การประเมินของบริษัทดำเนินการตามแบบจำลองการประเมินดัชนีของ IKIM จุดทำกำไรตั้งไว้ที่ 22.73 ตั้งจุดหยุดขาดทุนไว้ที่ 18.87 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งซื้อจะได้รับการแก้ไขโดยอิสระตามผลการซื้อขายในวันที่ 17 เมษายน 2025 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ สัญลักษณ์ VSTM จะเป็นคำสั่งขายที่สมดุล วิดีโอเกี่ยวกับลำดับ